พร้อมทำ Post-test ยัง นะ แจ้งบทความนะครับแจ้งเหตุการณ์เนี่ยก็ลองดูนะครับเราสามารถโพสต์จากที่บ้านก็ได้นะครับเพราะเว็บไซต์เนี่ยก็เข้าจากที่บ้านได้เลย เอาแล้วนะ จะ Post-test แล้วนะ ครับ ตอนนี้คลิกได้ไหมคลิก Post-test ได้ไหม ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้นะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดก่อนคือระบบเนี่ยมันจะบอกว่าหลังจากทำ pre-test เสร็จเนี่ยต้องทำ post test ใช่ไหม ระบบเนี่ยมันจะมีปุ่ม ต้องคลิกก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยข้อสอบ post test จะไม่เห็น นะครับเดี๋ยวขออาจารย์ติ๊กนิดนึง โอเคเปิดทำข้อสอบ post test แล้วลอง refresh หน้าจอนะครับลอง refresh หน้าจอเลยทุกคนเนี่ย นะครับหน้าจอการทำ post test คือหน้านี้นะครับเหมือนเดิม ดูบนกระดานนะครับเป็นหน้าเหมือนเมื่อเช้าใช่ไหม จะเห็นว่าจะมีข้อสอบหลังทำ post test อยู่ตอนนี้เราได้คะแนนเป็น0อยู่ถูกไหม จะมีปุ่มอันนึงทำข้อสอบนะครับคลิกเข้าไป ก็จะเจอข้อสอบ เหมือนกับที่เมื่อเช้าเราเห็นนะครับแต่จะเป็นข้อสอบคนละชุดกันนะ เป็นข้อสอบคนละชุดกัน
ขอบคุณนะครับน้องๆก็เดี๋ยวมอบรางวัลก่อน เดี๋ยวเราจะมีรางวัลหลอกให้อีกหนึ่งรางวัลแล้วเดี๋ยวไปรับที่ข้างล่างพี่มีอยู่ นะ ใครได้19มีใครบ้าง2 คนมายืนข้างหน้าหน่อยดิเร็ว อ้าวขอเสียงปรบมือเพื่อนๆหน่อยให้เพื่อนๆหน่อย ณัฐพงศ์นะครับแล้ว น้องชื่ออะไรครับ พานุพงศ์นะครับ สองพงศ์นะครับอ้าวนั้นรับมอบพร้อมกันเดี๋ยวไปรับต่ออีกข้างล่างรับมอบพร้อมกันเป็นรางวัลครับได้2 คนนะครับ ไปแบ่งกันเอาเองนะ อ่ะก็ เวลาก็คงหมดแล้วนะครับน้องก็ต้องขอบคุณลูกเสือไซเบอร์เราถือว่าตอนนี้เราเป็นลูกเสือไซเบอร์กันแล้วนะครับ ต้องขอบใจพวกเราที่ มีความตั้งใจนะครับถึงแม้ว่า บางคนอาจจะตั้งใจมากไปนิดนึงนะที่อาจารย์เห็นนะครับแต่ก็ถือว่าทุกคนมีความตั้งใจดี ขอบใจแล้วก็พวกพี่ๆเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่าพวกเรา นะครับและเชื่อว่า เราจะเป็น ลูกเสือไซเบอร์ที่ดีนะครับแล้วก็ ไปในวันที่1 กรกฎาคมที่พวกเราจะไปเดินสวนสนามก็ต้องถือว่าพวกเรามีเกียรตินะครับในการที่จะไปเดินในวันนั้นด้วยมีเพียงโรงเรียนมักกะสันโรงเรียนเดียวนะครับที่ได้ไปนะครับจริงๆแล้วทวีทาพิเศษก็อยากไปนะถ้าต้องถือก็ถือว่าพวกเราเนี่ย โชคดีมากๆนะครับที่มีโอกาสในครั้งนี้นะครับแต่ปีหน้าปีถัดไปเนี่ย อาจจะต้อง ก็ต้องดูว่ามักกะสันยังสามารถอยู่ได้หรือไม่นะครับก็ต้องดูกันต่อนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยก็พวกเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับอะไรที่พวกพี่สอนเนี่ยพี่คิดว่ามันมีความรู้เพิ่มเติมให้กับพวกเราเยอะแหละนะครับ บางคนยังไม่เคยเล่น Facebook ก็รู้แล้ว Facebook วันนี้เล่นอะไรบางคนไม่รู้เรื่องของกฎหมาย ก็รู้ว่าเฮ้ยอะไรที่เราไม่ควรทำอะไรที่เราควรจะต้องมาช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ อย่าลืมว่าที่พี่อาจารย์เอเนี่ยสอนไปตอนสุดท้าย มันมีผลกับพวกเรานะครับก็คือว่า กลับไป แล้วพวกเราจะต้องช่วยกันดูว่าถ้ามันมีเว็บไหนที่ไม่ดีนะครับตามหัวข้อที่พี่เขาบอกเช่นมีเรื่องอะไรบ้าง มีกี่เรื่อง มีกี่เรื่อง ฮะ มีอะไรบ้างมี อะไร บอกสิ อาจารย์อ้นมีกี่เรื่อง ฮะ มีไหม อาจารย์เอกี่เรื่อง ห้าเรื่องนะครับห้าเรื่องมีอะไร เรื่องของ ความเสี่ยงต่อการใช้งานสอง เรื่องของ เว็บที่ผิดกฎหมาย นะครับสาม เรื่องของ เว็บที่ไม่เหมาะสม เว็บหมิ่นเว็บอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็น มีคนโพสต์ใน Facebook นะครับก็ ลองดูอะไรที่เกี่ยวกับข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็ต้องช่วยสอดส่องนะครับสามเรื่องของลามกอนาจารชอบพวกนี้ผมพี่เชื่อ นะ สอดส่องช่วยกันดูว่า มันดูแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะสมเราก็ต้องแจ้งเข้าไปแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการพนันนะครับ นะทุกครั้งนะครับที่น้องโพสต์เข้าไปใน เว็บไซต์ Cyber Scout รายงานเข้าไป เป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนของทุกๆคนนะครับ แม้กระทั่งรวมทั้งที่จะเป็น คะแนน Post Test ที่พวกน้อง Post Test ไปแล้วนะครับมันจะไปบวกไม่ใช่ว่าคนที่ได้คะแนนน้อยจะไม่ได้ไปนะครับมันอยู่ที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราไปทำการบ้าน ก็คือไปช่วยกันสอดส่องดูแลไปช่วยกันดูว่ามันมีอะไรแล้วก็แจ้ง เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์นะครับเพราะนั้นพวกพี่ก็จะมีการนับตั้งแต่วันนี้นะจะมีการนับแล้วนะครับในเรื่องของตั้งแต่คะแนนที่เรา post test ตั้งแต่คะแนนที่เรามีการส่ง ข้อมูลเข้ามาให้นะครับเราจะมี ค่ายนะครับค่ายลูกเสือไซเบอร์3 วัน 2 คืนนะครับ พี่อยากให้พวกเราได้ไปกันนะครับ ไปแล้วอาจารย์ก็ได้ไปด้วยนะครับไม่ใช่ ถ้าพวกเราไม่ได้ไปอาจารย์ก็ไม่ได้ไป นะครับเพราะนั้น ก็ต้องให้พวกเราเป็นกำลังหลักนะครับ ก็ต้องฝากพวกเราไว้ด้วยในฐานะที่เราเป็นกองลูกเสือไซเบอร์ รุ่นที่1นะครับ ถือว่ารุ่นแรกเลยนะครับเนี่ยชื่อเดี๋ยวจะไป ปรากฏไว้อยู่ใน เว็บไซต์ให้หมดนะครับกองลูกเสือไซเบอร์รุ่นที่1นะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณและก็ขอบใจพวกเราที่เสียสละมานะครับก็ ในฐานะที่พี่เคยเป็นศิษย์เก่านะครับแล้วก็ ดูแลโครงการนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ก็ในนามโรงเรียนมักกะสันวิทยาก็ ต้องขอขอบคุณท่านทีมวิทยากรจากกระทรวง ICT เนี่ยนะครับที่ ให้ความรู้แก่ ของลูกเสือไซเบอร์ ซึ่งเป็นกองแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ มีโอกาสมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์นะในภาคสนามด้วย ในวันที่ 1คิดว่าพวกเราคงมีความพร้อมมากกว่านี้ นะเพราะถ้ามีใครมาถามเรา เราเป็นลูกเสือไซเบอร์จริงไหม เราพร้อมจะตอบไหม ว่าเราเป็นไหม ว่าเราเป็นแล้วว่าเราจะเป็นลูกเสือที่ นะครับมีความจงรักภักดีนะครับตั้งใจจริงนะครับมีความรู้คู่กับคุณธรรมนะครับณโอกาสนี้โรงเรียนมักกะสัญญาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคณะท่านวิทยากรทุกท่านนะครับแล้วก็โอกาสหน้าคิดว่า มักกะสันเนี่ย จะเป็นที่ยินดีสำหรับการฝึกอบรมต่อไปนะครับขอกราบขอบคุณมากครับ
โอเคหมดแล้วครับจบ ต้องปฏิญาณไหมไม่ต้องแล้วนะ <laughs> นะครับโอเคขอบคุณมากครับน้องกลับบ้านได้เชิญ